สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ปลื้มสุดไทยครับ วันนี้พามาดูรถไทยประดิษฐ์ครับ <laughs> อันนี้เป็นผลงานของพวกผมเอง ผลงานโปรเจกต์ของช่างยนต์ ปี 3โปรเจกต์คืออะไร โปรเจกต์คืองานที่ต้องส่งก่อนจะจบ ของช่างนะครับ ต้องมี ผลงาน ส่ง ว่า 3 ปีที่เราเรียนมาเนี่ย ทำอะไรได้บ้าง อันนี้ผมเรียนช่างยนต์ไม่มีประสบการณ์ในการเชื่อมเลยสักนิด <laughs> ดูรอยเชื่อม อันนี้ก็ไม่ได้นะแต่แบบ ช่างมันเถอะ งานเด็กๆเนาะ ไม่ว่ากัน ดูรอบๆคันก่อน ไม่มีประสบการณ์ในการเชื่อมเลย เชื่อมโอ้กว่าจะเชื่อมติดนี่โอ้ ตัดเหล็กทิ้งไปเยอะ แต่ก่อนมันจะเป็นรถนวดข้าวเก่า ไม่รู้เป็นของอู่ไหนนะเป็นรถนวดข้าวนี่ เป็นสีฟ้า มีแค่ครึ่งหัว ไม่มีหลังคานะ เป็นรถนวดข้าวเก่าแล้วเขามาต่อเป็นกระบะไม้ ก็เลยรื้อแล้วก็ขึ้นหลังคาใหม่เลย หลังคานี่ไม่ได้ฉากเลยนะ ซื้อมา 27,000 ได้เกียร์มา ไม่รู้เกียร์อะไรนะเป็นเกียร์ slow อยู่ในตัว นี่ที่ใส่เกียร์ slow นี่ ได้เขาเรียกอะไรโครงเข็นโครงเปล่าไม่มีเครื่อง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นไอ้รถนวดของค่ายไหน แต่ตัวนี้เป็นเพลาเดียวมาต่อเพลาข้างหลังเอา <coughs> ต่อไม่รู้ว่าต่อแข็งแรงไหมต่อมั่วนะ เห็นเขาทำเขาก็ทำตามเขา เราจะมาดูสเปคเลย สเปค คันนี้ กระบะ คันนี้กระบะยาว3 เมตร 20ยาวความยาวนะ เสากว้าง40 เซน เสาใหญ่เลย เสาสูง1 เมตร ฝาข้างก็สูง65 เซน เปิดได้ ระแนง3ไม้ กระบะกว้าง 1.75 เมตร นิดเดียว เป็น6 ล้อ3 คานนะ สีช่วงล่างก็เพิ่งทำเสร็จ ดูอันนี้ก็ไม่ได้เลาะ ไม่ซีเรียสอย่าไปซีเรียสนะงานเด็กน้อย อย่าวิจารณ์นะครับ <laughs> ไม่เคยทำไม่มีประสบการณ์ในการเชื่อมแต่อาจารย์ ยื่นข้อเสนอมาให้ทำระหว่าง รถตุ๊กๆกับ ห้องเก็บอุปกรณ์เครื่องมือ ผมก็เลยแบบนึกดูว่ามันท้าทายดีว่ะ เราชอบเลยไงชอบพวกรถดำรถอะไรเงี้ยเลยแบบ ต่อเองเลย <laughs> ดูรอยเชื่อม อันนี้เพื่อนผมเชื่อมนะ ถือว่าพอได้อยู่นะมันไม่เคยเชื่อมเลย ผมกว่าจะเชื่อมติดเนี่ยโอ้ทะลุเยอะนั่นเนี่ย ดูดิ ฝาข้างก็ขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เอาเหล็กมา เฉียงเฉียงลงเฉียงลงเฉียง เชื่อม แล้วก็ไล่เชื่อมนะที่แรกว่าจะเชื่อมเต็มเลยแต่ เชื่อมไม่สวย <laughs> นี่ได้แค่นี้แหละ อันแรกนี่ถอดได้นะครับ แต่ยังไอของจริงเขาน่าจะใส่น็อตมั้งไม่รู้นะผม ไม่เคยเห็น ฝาข้างนี่เปิดได้นะ หนักโคตรหนักอ่ะ นี่ ฝาท้ายก็เปิดได้ เฮ้ยมันก็ต้องเปิดได้แล้วดิ แต่ยังไม่ได้ใส่ตัวนี้ พื้นก็ปู ซื้อรถหมดไป 27,000 นะครับ แล้วก็มาทำ งบ 80,000 เอ้ยรวมรถนะงบ 85,700 เก็บคนรอบแรกเก็บคนละ 2,000 รอบหลังคนละ 1,500 25 คนนะ2 ห้อง ช่างยนต์ห้อง3กับห้อง4อันนี้ก็เปิดได้ครับจากหน้านี่ ตัวนี้เลย <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะติดเครื่องไหม กันชนยืดนะเนี่ย ตัวนี้ใส่เป็นไฟของ Isuzu NPR ตัวนี้ก็เป็นไฟ กันชนล่าง ดูซุ้มล้อ บังตอนะครับ สีแดง <laughs> ไม่มีอะไรมากงานเด็กน้อยครับอย่าคิดมากครับอย่าดราม่า <laughs> พวกผมทำได้แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ทำมาตั้งแต่ ประมาณเดือน ปลายเดือนพฤศจิกาเนี่ยตอนนี้มัน อะไร กุมภาแล้วยังไม่เสร็จเลย ตรงนี้เราดูก่อนว่าจะได้เพ้นไหมเพื่อนผมมันไปฝึกงานอู่สีมานะอยู่ อู่ช่างศาสตร์อยู่บ้านกรวด เราดูว่าจะให้ พากันมาเพ้นเล่นดู ตรงนี้ก็น่าจะเพ้นเป็นชื่อวิไลนะ จักจะกล้าขับไปโรงเรียนไหมลองอายช่างเชื่อมด้วยนี่ ช่างเชื่อมมาเห็นนี่เซลเลยเหรอ <laughs> ไม่ว่ากันครับช่างยนต์ทำครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูไอ้ช่วงล่างไง ผมต่อไปนี่ผมไม่รู้ว่ามันจะทนไหมนะ เอาเหล็กเชื่อมทำกันมั่วซั่วนี่เชื่อมติดกับคัสซี โอ้ยลมแรงยอดวันนี้ นี่ก็อิสุเดกะ 6HH มีอะไรให้ดูอีกเนาะ ฝากติดตามผลงานนะครับเดี๋ยวยังไงก็ถ่ายให้ดูหลังจากห่างหายกันไปนานเลยมัวแต่ติดเรียนไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดูเลย วันนี้ก็น่าจะได้เกียร์เก็บรายละเอียด ดูมุมประมาณนี้เลย คล้ายๆคล้ายๆกระบะดำดินเลย มาดูภายในฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ เดี๋ยวจะใส่ไม้เอา ดู ว่าจะใส่บังฝุ่นใส่อะไร เราดูก่อนเงินจะพอไหม ตอนนี้เงินยังไม่พอเลยนะ ที่หยุดทำเพราะแบบ เงินแบบ พากันจ่ายยังไม่ครบ พอจ่ายไม่ครบก็ ทำไม่เสร็จ หัวไม่ได้ฉากนะเดี๋ยวผมจะให้ดู ดูดีๆ เห็นไหม หัวมันเฉียง ทุกเลย ที่แรกผมไม่คิดว่าจะได้ทำขนาดนี้ไง ที่แรก คิดว่าไอ้โครงสร้างมันโครงเก่ามันอยู่นั่นนะนี่เป็นโครงเก่า นี่ขนาดนี้มานี่เลยไม่มีประตูไม่มีอะไร ที่แรกก็คิดว่าจะต่อแค่หลังคานี่ทางเก่ามันอยู่แค่นี้ว่าจะต่อแค่หลังคา พอต่อไปต่อมา เหมือนขึ้นใหม่หมดเลย ไอ้นี้ ถ้ารู้ว่าจะต่อขนาดนี้นะรู้งี้เลาะไอ้ข้างล่างออกขึ้นใหม่ทั้งหมดเลย ทีนี้มันไม่ได้ฉากไง หัวไอ้เสาฝั่งนั้นมันสูงกว่า5 เซนเลยผมก็ยังงงเลย เสานี้ก็ไม่ตรงเลยนี่ เสานี้มันเฉียงมาทางนี้ ไม่ว่ากันเนาะ <laughs> งานเด็กนักเรียนเอาอะไรมากมาย ไม่มีประสบการณ์ในการเชื่อมเลยอันนี้ก็ใช้อยู่ในภายในวิไลนะในขนโต๊ะขนเก้าอี้ขน เครื่องรถขนเกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียน ขนข้าวขนของขนโต๊ะขนเต้นเลย <laughs> พอได้อยู่มั้งนะ โอเคเดี๋ยวจะพาไปดูไฟ เอ้ยพาดูไฟอุปกรณ์พวกชุดระบบไอ้เครื่องไฟ อันนี้ก็มีแก๊สนะเอา CO2 มาก็เชื่อมไม่เป็นนะไม่มีใครเคยเชื่อม CO2 เอาไปคืนแล้ว ทีนี้ก็เชื่อมตู้เชื่อม2ตู้ กับลูกหมู ระดับน้ำฉากค้อน แค่นั้นเอง ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว เหลือวันนี้ว่าจะทำแป้นไฟแต่ต้องไปซื้อไฟมาก่อน ใส่เป็นไฟเลดดีกว่า เกือบเสร็จแล้วครับ โอเคยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ดูแค่นี้แหละ เดี๋ยวมีอะไรจะลงคลิปไปดูเรื่อยๆ ไปแล้วครับสวัสดีครับ